ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับ วันนี้จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบ 3 ตัวเน้นๆนะครับ ท่านสามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ประจำวันพุธที่ 8 พฤษภาคม 2567 วันนี้ถ่ายทอดสดทางช่องทรูเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ ตัวช่วยหน้าตู้นะครับ มวยหูรายวันโทรมาได้ที่เบอร์ 0899629439 รายวัน 100 บาทนะครับ รายเสียงก็เดือนละ 200 บาท ฟังได้ 4 สัปดาห์นะครับ แอด ID ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ สำหรับมวยน่าเล่นวันนี้นะครับ ก็มองไปคู่ที่ 2 ของรายการจัดไปทางด้านเจ้าสราวุธ ส.สุนันท์นะครับ ก็เป็นมวยเข่าประเภทฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักต่อยหลักเหลี่ยมเชิงดี หัวจิตหัวใจดีนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็มองไปคู่ที่ 3 ของรายการจัดไปทางด้านเจ้ายอดศิลา ช.ห้าพยัคฆ์เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยซ้ายนะครับ เป็นมวยที่บู๊สู้ดี อาวุธหลากหลายนะครับ หัวจิตหัวใจดี ปลายๆดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ ตัวสุดท้ายจัดไปทางด้านเจ้าเพชรสิริชัย เดชเพชรสีทองนะครับ ก็เป็นมวยเข่าจังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมดี อาวุธหลากหลายนะครับ เป็นมวยบู๊สู้ดีนะครับ สามตัวเน้นๆ สำหรับมวยน่าเล่นตัวเดียวเน้นๆ จัดไปที่เจ้าสราวุธ ส.สุนันท์นะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบพระคุณครับ